วันนี้เป็นเอ่อคลิปที่พีชีพมากปกติไม่ปล่อยให้ยุงกัดขนาดนี้นะอาจจะเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่าไม่รู้นะครับมาครับเพื่อนๆก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าใบสาบเสือเนี่ยมันจะมีสรรพคุณกันยุงได้จริงหรือไม่นะครับพอดีเซียนเอกก็ลงไปนะครับว่าเวลาเข้าป่าเดินป่าเนี่ยนะครับแล้วเราเจอใบสาบเสือแบบนี้นะครับแบบนี้เห็นไหม เห็นไหมแบบนี้นะครับอ่าสามารถนำมาขยี้แล้วทาตัวกันยุงได้นะครับอ่าแล้วก็มีคนคอมเมนต์แย้งเข้ามาว่าเอ้ยรู้ไม่จริงใบสาบเสืออะไรเงี้ยแบบเกษตรวิถีมั่วซั่วอะไรไป ใบสาบเสือมันกันยุงไม่ได้จริงหรอกยิ่งทายุงยิ่งมาเดี๋ยวมาพิสูจน์กันครับก็ไม่รู้นะเซียนเอกนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับอ่ะมาดูนี่ดีกว่านี่นี่ เห็นปะยุงกัดขาปะ อันนี้อยู่ในสวนนะเห็นปะเห็นไหมทำดูใกล้เห็นไหม
เห็น
นี่เห็นไหมนี่เดี๋ยวเอาเฉพาะที่ขาพอเห็นไหม
เห็น
อ่ะดูข้างหลังเห็นไหมตัวใหญ่นี่นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมครับ
ใช่
ตรงนี้มีไหมดูดิ
ไม่มี
ไม่มีนะ
นี่
เนี่ยอยู่ในสวนนะยุงเต็มไปหมดเลยดูดิเห็นไหมนี่เห็นไหมยุงลายด้วยเห็นไหมนี่เข้ามาดูใกล้เห็นไหม
อืม
นี่เห็นปะ เห็นไหมเต็มหมดเลยนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
ใช่มันเกาะ
คือไม่ต้องพูดถึงนะครับเยอะเลยเห็นไหมนี่เยอะเลยครับตอนนี้คันจัดขอรูปก่อนไม่ไหว โอ้ยอ่ะมาครับตอนนี้คันจัดเลยนะมาเดี๋ยวเรามาเด็ดนะครับ เอ่อนี่เลยสิ่งที่มันมีอยู่ในสวนนะครับนี่เห็นไหมมาดูใกล้ดินี่ นี่ นี่ใบสาบเสือนะครับเด็ดสดเลยนะเด็ดสดเลย นี่ใบสาบเสืออย่างนี้นะ นะครับมีลักษณะแบบนี้นะเราขยำเลย วันนี้มาทดสอบกันแบบจริงๆจังๆเลยนะครับให้เห็นเลยนะครับขยำให้มันมีน้ำมันหอมระเหยนะ จริงๆเนี่ยควรจะเลี่ยงนะครับที่จะทาเนื้อตัวโดยตรงนะทาที่เสื้อผ้าจะดีที่สุดเพราะบางทีบางคนแพ้มันจะได้ไม่ระคายเคืองไม่คันนะครับ จริงๆอาเซียนเอกใช้บ่อยแหละนะครับแต่ที่ต้องเอามาทำให้ดูอ่ะเพราะมันมีคอมเมนต์นะ คอมเมนต์เขามาบอกว่า มันใช้เอ่อประโยชน์กันยุงเนี่ยได้ไม่จริงหรอกมั่วซั่วไปเรื่อยเกษตรอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วไปเรื่อยนะครับเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเอ่อพรานป่าเนี่ยเขาใช้มาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับสำหรับใบสาบเสือนี่ต้องบอกเลยมา นี่ดูเห็นไหมเมื่อกี้รูปไปแล้วเห็นไหมมันยังมาอีกเห็นไหมนี่เห็นไหม นี่นี่เห็นไหม อ่าเห็นไหมเห็นไหมไอ้นี่ตัวใหญ่จัดเลย นะเห็นไหม เราจะไล่อะไรก่อนไล่กันไปก่อนไม่ตบนะอ่ะเราจะเอานี้ทาเลย ทาเลยดูซิว่ามันจะมาไหม นี่อ่ะเดี๋ยวเทียบให้ดูข้างซ้ายกับข้างขวาข้างขวาทานะข้างซ้ายไม่ทาดีไหม
ดี
อ่ะดีนะอ่ะ ทาแค่เฉพาะนี่ข้อพับพอนะครับท่อนบนจริงๆไม่แนะนำให้ทาโดยตรงแบบนี้นะคนที่แพ้อาจจะคันได้นะครับอ่าต้องบอกก่อนถ้าจะทานะให้เน้นทาที่เสื้อผ้านะครับมาแล้วเดี๋ยวมาเทียบกันนะครับยืนคู่กันเลย อย่างเงี้ยยืนคู่กันนะครับสักพักนึงเดี๋ยวขอคุยไปก่อน อ่าก็ระหว่างที่รอนะครับระหว่างที่รอให้ยุงมันมากัดเนี่ยมาทดสอบเนี่ยเรามาดูกันอันนี้คือไม่เลียเออเรียวๆเลยไม่ตัดนะครับอ่าถ้ามันกันยุงได้จริงก็ถือว่ามันมีสรรพคุณที่เซียนเอกได้เอามาบอกต่อนะ เดี๋ยวรถมา ไม่เป็นไรไม่ต้องตัดนะให้รถไปก่อน พอดีเซียนเอกไม่ได้ติดไมค์นะครับ รถไปก่อนอ่า ก็นะครับสมมุติว่าถ้ายุงมันมากัดจริงๆนะครับก็ เอ่อถ้าทาแล้วยุงมากัดจริงๆเราก็บอกตรงเลยว่ามันกันยุงไม่ได้แต่ถ้านะครับถ้าถ้ายุงกัดเฉพาะข้างที่ไม่ได้ทาแสดงว่ามันกันยุงได้นะครับอันนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปต่อยอดนะครับเอาไปทำประโยชน์ได้นะจริงๆมันมีสรรพคุณเยอะอยู่แล้วในใบสาบเสือห้ามเลือดบ้างแหละใช่ไหม แล้วก็สามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ทั้งห้ามเลือดทั้งเออมันสรรพคุณตัวยาเนี่ยหลายอย่างมากเลยพอดี วันนี้ ไม่ได้ตั้งใจมาพูดก็เลยเก็บข้อมูลมาไม่หมดนะครับเอาเฉพาะแค่นี้มาเดี๋ยวมาดูกัน นี่โอ้โหชัดเจน ชัดเจนไหม
ชัดเจนเลย
นี่ข้างซ้าย นี่ข้างซ้ายเข้าไปดูใกล้ข้างซ้ายที่ไม่ได้ทา
นี่
ยุงเยอะไหมนี่
ยุงเกาะเต็มเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับข้างหลังอีกนะข้างหลังก็มีอีกนะนี่ดูเห็นไหมนี่ไอ้ใหญ่นี่ไอ้ใหญ่นี่ เห็นไหม เห็นไหม
ยุงเกาะเต็มเลย
อ่าแล้วมาดูข้างที่มีที่นี่ที่นี่ นี่เป็นไงมียุงไหม
ไม่มีเลยข้างนี้ไม่มียุงเลย
มีไหม ไม่มีนะครับมีไหมไม่มีเลยเห็นไหมมีแต่มาตอมแต่มันไม่เกาะไม่กัดนะครับเห็นไหมดูไปมีไหม
ไม่มีเลย ไม่มีเลย
อ่าดูข้างนี้ ดูข้างนี้ดิเห็นไหมนี่ข้างหลังนี่ดูเห็นไหมยุงยุงบินให้ว่อนเลย
ข้างนี้ยังเกาะอยู่เต็มเลย
อ่าแล้วดูที่มันบินดิเห็นไหมที่มันบินเห็นไหม
ใช่
น่าจะพอเห็นอยู่มั้งไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าเนี่ยบินบินตอมอยู่เต็มเลยนี่เห็นปะ
เห็น
นี่เห็นปะนี่ดูเลือดแต่งแล้ว นี่เห็นปะ อ่ะเดี๋ยวมาวนอีกวนมาดูอีกเดี๋ยวจะหาว่าแหมแป๊บเดียวเองดูดิมีไหม
ไม่มีเลย
อ่ะเนี่ยเทียบกันให้เห็นเห็นเลยเนี่ยมีไหม
ไม่มี
เนี่ยดูดิข้างนี้ไม่ได้ทาแต่ยุงกัดเต็มเลยอ่าข้างนี้ทาไม่มียุงเลยเห็นไหมครับ
อืม
อ่ะนี่แหละเนี่ยโอ้โหดูดิเห็นไหม
เต็งๆเลย
อืมโอ้โหคันว่ะไม่ไหวดูก่อน อ๋อ ก็วันนี้นะครับเซียนเอกก็ อ่าพี่เซมิจะล้ม <laughs> อ่ะก็วันนี้นะครับอ่า มันก็คงเป็นการรับลบคำคอรหาในคลิปที่เซียนเอกทำว่าอ่าใบสาบเสือนี่มีสรรพคุณอะไรบ้างหนึ่งในนั้นก็คือกันยุงนะครับแล้วมีคนเข้ามาแบบมาแซะอ่ะ คือเหมือนประมาณว่าเราหาข้อมูลที่ ไม่จริงรู้ไม่จริงเอามาลงนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับสรรพคุณเนี้ยในการกันยุงในการห้ามเลือดเนี่ยพรานป่าใช้กันมานมนานนานมากๆแล้วใครนะครับที่คลุกคลีอยู่กับพรานป่านะ มีญาติมีเพื่อนเป็นพรานป่าลองถามดูได้นะครับ สรรพคุณง่ายๆเลยเนี่ยครับสาบเสือแบบนี้นะครับมันเป็นต้นหญ้าที่ขึ้นอยู่ทั่วไปนะครับนี่เป็นต้นเล็กนะเนี่ยอย่างเงี้ย โคตรดีเข้าป่ามีประโยชน์มากๆนะครับเซียนเอกก็เลยเอามาบอกต่อวันนี้เป็นเอ่อคลิปที่พีชีพมากปกติไม่ปล่อยให้ยุงกัดขนาดนี้นะอาจจะเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่าไม่รู้นะครับถ้าเป็นไข้เลือดออกเพื่อนๆนะรับผิดชอบด้วยนะ <laughs> ใช่ป่ะอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแถวนี้ไม่มีไข้เลือดออกระบาดอยู่แล้วนะครับก็ ตั้งใจเลยนะครับยอมโยนยุงกัดเลยเพื่อให้เพื่อนเห็นจริงๆนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากคนที่มาคอมเมนต์ในคลิปก่อนๆนะครับอ่าส่วนที่แบบว่าเฮ้ยมั่วอย่างนู้นอย่างนี้คืออยากให้เข้าใจครับเพจเรานะเป็นเพจความรู้แล้วก็ความบันเทิงสนุกสนานที่เราจะมอบให้นะครับเราคัดกรองข้อมูลก่อนที่จะมาเผยแพร่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงูเรื่องสมุนไพรต่างๆเราจะไม่เอาแบบสมุนไพรมั่วๆมาลงให้นะครับเราศึกษาหาข้อมูลมาอย่างดีแล้วนะครับก็นี่นี่นี่ สิ่งที่เรารู้ทำไมเราถึงรู้ดีมาดูดิไอ้ส่วนเรานะมองไปไกลๆหน่อยเห็นปะ
เต็มหมดเลย
เห็นไหมนู่นเต็มหมดเลยนี่ มันขึ้นเต็มหมดเลยเห็นปะ มันขึ้นเต็มหมดเลยเราใช้งานประจำนะครับ แล้วก็นี่ครับเดี๋ยวเราจะทำเอ่อไอเขาเรียกว่าอะไรกระป๋องไล่ยุงนะครับ อี พี สองเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับเราจะใส่ใบนี้เข้าไปด้วย อ่าเราจะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใบสาบเสือเข้าไปด้วยนะครับเพิ่มนะครับเพิ่มเอ่อ ประสิทธิภาพในการไล่ยุงในกระป๋องไล่ยุงอัปเกรดเพื่อนๆนะส่วนใครที่เอ่ออยากได้นะครับไอเนี่ยเราแบ่งให้ได้นะเพราะมันมีเยอะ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 ยังไงเลยครับใครอยากจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรทักมานะหลังบ้านมาได้เลยนะครับก็ มันก็มีแค่ค่าส่งอะเนาะค่าส่งนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราก็จะใส่ไปให้คุยกันอยากได้เยอะมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเดี๋ยวพอมันหมดฝนเนี่ยเซียนเอกก็จะตัดหญ้าแล้วมันก็จะหายไปนะก็ดีกว่าที่ตัดแล้วมันหายไปนะครับแบ่งให้เพื่อนไปใช้ประโยชน์ได้พอฝนมันขึ้นมันก็งอกขึ้นมาอย่างนี้อีกนะครับถ้าใครอยากได้ก็ทักทักมาได้นะครับทักมาได้นะวันนี้นะครับก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่เซมินเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่นะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ถึงคนที่เขายังไม่รู้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะต่อไปวันนี้สวัสดีครับ